กทม.เตือนน้ำขึ้นสูง 11 ชุมชน ริมเจ้าพระยาใน 7 เขต ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 ตุลาคมนี้ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีคำเตือนออกจากกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ แจ้งเตือนประชาชนใน 7 เขต ให้เตรียมขนของขึ้นที่สูง ให้เฝ้าจับตาระดับน้ำที่อาจจะเข้าท่วมได้ในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ กรุงเทพมหานครออกคำเตือนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 กันยายน ให้ประชาชนใน 11 ชุมชน ที่ตั้งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ 7 เขต ระวังระดับน้ำขึ้นสูง ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 ตุลาคมนี้ 11 ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาดังกล่าว ที่อยู่นอกคันป้องกันน้ำท่วม ตั้งอยู่ในเขตดุสิต พระนคร สัมพันธวงศ์ บางคอแหลม ยานนาวา บางกอกน้อย และคลองสาน รวมทั้งหมด 239 ชุมชน กรุงเทพมหานครยังแนะนำให้ประชาชนในชุมชนเหล่านี้ เตรียมขนย้ายสิ่งของให้อยู่ในที่สูงด้วย เพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น หากระดับน้ำขึ้นสูงในช่วงเวลาดังกล่าว นอกจากนี้กรุงเทพมหานครเผยอีกว่า มีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และตรวจสอบความแข็งแรงและจุดรั่วซึมของแนวป้องกันน้ำท่วม ตลอดความยาว 78.93 กิโลเมตรแล้ว ทั้งยังมีการเรียงกระสอบทรายในจุดที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวร เพื่อรับมือกับปริมาณน้ำมหาศาลที่ไหลมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพมหานครอ้างอิงข้อมูลจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติว่า ขณะนี้มีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนต่างๆค่อนข้างมาก ทำให้เขื่อนหลายแห่งต้องระบายน้ำออกมา ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตของกรุงเทพมหานครสูงขึ้น ในวันที่ 1-5 ตุลาคมนี้อย่างที่ระบุไป ขอขอบคุณที่มาของข่าวนี้จากสนุกนะครับ และนี่ก็เป็นการประกาศเตือนจากกรุงเทพมหานคร เตือนไปยัง 7 เขต ที่อาจจะมีน้ำท่วมสูงขึ้นในช่วงวันที่ 1-5 ตุลาคมนี้ ก็ขอให้ทุกคนติดตามข่าวสารในเรื่องน้ำอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ